รอรถบัสมานานแล้วทำไมรถบัสยังไม่มาสักทีนะ
เปิดแอป BusGo ดูดีกว่า มีจุดรอรถตรงไหนใกล้เราบ้างนะ เฮ้ย อีก5 นาทีถึงจุดรอรถที่เลือกไว้ ไปรอดีกว่า
พูดเลย อ๋อเออถ่ายเสือได้
<laughs>